ใส่ความสำคัญขั้นสุดไปด้วย ถ้าได้รถถังมาบอกเลยเจาะสบาย
ชนะแน่อิหร่านเนี่ย สิวสิวอิหร่าน
เฮ้ย เฮ้ย ๆ ๆ ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็น
มึงใครอะ ใครอะไอ้เหี้ย มึงใครอะ เฮ้ย มึงใครอะ เฮ้ย
Так точно!
จะกลับไปไหน มานี่
Готов?
ลากลากคนกลับ
อืม โอ้ โอเค ได้ ๆ ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว น่าจะเข้า
Выходим!
มันน่าจะหาได้อยู่ โอ้ ไอ้นั้นจะส่งมาช่วยด้วย ตุรกี ตุรกีมันเข้าร่วมสงครามกับเราไอ้ตรงนี้
เรียบร้อย
แต่มันไม่ไม่เข้ากับตรงนู้น
ใช่ผมรับมันเข้ามาไงมันขอเข้าร่วม
โอเค งั้นเราก็ยึดอิหร่าน ไว้สักครู่หนึ่ง โอ้ พูดถึงยอมแพ้
ได้แล้ว
พูดถึงก็ยอมแพ้เสียแล้วอะ อ้าว เอาหมดเลยเหรอ <chuckles> โอ้เรียบร้อย
ไม่เดี๋ยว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 มันมีให้เลือกใน phase อยู่แล้วไง
โอเค งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอลากแนวหน้าอะไรไว้ก่อน
เนี่ย Fate of Persia เอาเลยไหมเดี๋ยวหยุดเวลา
ไปเลย ลูกพี่ Trade of Persia เหรอ
อ่ากลายเป็น
จะให้ใคร
Persian Republic เป็น puppet ของเรากับ Restore to Qajar Monarchy อะไรไม่รู้น่าจะราชวงศ์อิรักอิหร่านเนี่ย
เอาเป็น Puppet ก็ดีนะ ให้มันมาช่วยสู้
โอเค แต่ว่าดินแดนเราหายอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ถ้าเป็น Puppet เรา
เออ
ไม่เป็นไร ถ้าเป็น Puppet มัน เราเดินผ่านได้ ผมลากของคุณมาหมดเลยนะ ไอ้พวก สามสิบ กองนี่เดี๋ยวเอามากันมองโกเลีย
โอเคโอเค
มองโกล เรียบร้อย ลากเสร็จหมดแล้ว
อ๋อ นี่เรายังมีพื้นที่ตรงนี้อยู่เห็นปะข้างๆอิหร่านกับไอเนี่ย อิรัก <laughs> คือไม่โคตรทุเรศเลย
ผมต้องบอกว่าไง ขอบคุณครับ งี้เหรอ <laughs>
แบบว่าเป็นเส้นแบบว่าไอเนี่ย อะไรอะผ่ากลางอะ
<chuckles> คือต้องบอกว่าขอบคุณครับงี้เหรอ
เออแบบขอขอทางหน่อยครับ
รู้เรื่องเลย
เอ้ยแต่มันต่อไปที่ทะเลอาหรับไงได้อยู่
อืม ก็โอเค ก็ไม่โดนยกพลตรงนั้น ต่ออีกสักหน่อย ผมอยากตบมองโกเลียให้ ให้ย่อยยับไปก่อน หมั่นไส้ ถ้ามองโกเลียแพ้ มันก็เหลือไปญี่ปุ่น ตอนนี้จีนมันก็ตีกับญี่ปุ่นใกล้ ๆ ด้วย ไม่มีปัญหา นี่ไงจีนมันไล่ญี่ปุ่นลงทะเลไปเกือบหมดแล้ว ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ รัฐยูเครน <chuckles> มาตีพม่า <chuckles> อ้าว จักรวรรดิเยอรมันก็มา อะไรให้ ใครให้อะไรอะ อิหร่านต้องการให้ สิบสอง ปืนใหญ่กับ ร้อยห้าสิบเจ็ด ปืนกลมือ รออะไร เอา เอาครับ เดี๋ยวเข้ามองโกเลียแพ้ซะแพ้ซะแพ้เถอะนะตุรกีก็ไม่เข้านะไม่เป็นไรปล่อยตุรกีมันนี้ไปก่อนเดี๋ยวคงเข้าเองสักวันบูรณาการไม่ได้เป็นผู้ว่าการฝ่ายทหารตุรกีสองที่อาจไม่ได้ต้องเป็นตำรวจลับโอเคเราตีมองโกเลียได้อยู่ใกล้ละไม่นานรัสเซียญี่ปุ่นครั้งที่สองโอ้แล้วมีกองกำลังมากกว่า มากกว่าไอ้พวกนี้ไอ้จักรวรรดิญี่ปุ่นฟิลิปปินส์พม่ารวมกันแต่ว่าเฮ้ยทำไมอ๋อมันโรงงานนี่หว่ามองผิด
<chuckles>
<laughs> ถ้ารวมฝั่งเรามีสองร้อยเจ็ดสิบห้ากองฝั่งเขามีร้อยสิบสี่ถึงสามร้อยสิบ
แต่เอาเข้าจริงเราก็แทบเยอะที่สุดในโลกแล้วนะกองกำลังทหารเอาอีกไม่นี่หว่าเยอรมันอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ร้อย
อืม ใช่เยอรมัน มันโคตรเยอะ
เราลงมาก็อเมริกา
แต่ แต่เราหายห่วงได้เพราะพวกเยอรมันพวกออสเตรียมันไม่ตีเราแน่ๆมันยังบวกอยู่มันยังไม่มีเหตุผลมาอ้าง
ประเด็นคือพันธมิตรเราไม่มีแต่แถบตะวันออกกลาง
<chuckles> เราไปไล่ตบเขามา <chuckles>
เออมีแต่แบบว่าแขกอ่ะเออมีแต่แขกเป็นพวก
แบบเดินไปไหนก็สวัสดีจ้านายจ๋าเมืองหลวงจะแตกเมืองหลวงมันจะแตกแล้วเมืองหลวงมันเอาไอ้เหี้ยเดินเสริมกำลังอย่างนี้เลยอะ
เออมองโกเลียเอาสักหน่อยไอเตอร์เตอร์กิสถานนะเอาหน่อยเดี๋ยวแบ่งพื้นที่ให้
แต่ประเด็น มันก็ได้พื้นที่ไปแล้วนะเยอะเลย
ไม่ตอนจบสงครามไง
ข้างตอนใต้มองโกเลียใช่ตอนใต้มองโกเลียนี่มันโดนไปหมดเลยจริงๆถ้าเราจะให้มัน
เราต้องแบ่งเค้กกันนะ
ถ้าเราจะให้มองโกเลียกับเติร์กอะผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะเพราะเติร์กมันเป็นคนเปิดมองโกเลีย <chuckles> เอ้านั่นไงเป็นพลัง
มองโกเลียชะตากรรมของมองโกเลียนะครับเอาไง
ที่มันมีสิบหกแต้มเองแล้วดูรัฐแต่ละรัฐที่มัน
เฮ้ยแต้มเราไม่พออ่ะ
ไม่หมดได้ไม่หมดได้ไม่หมดหรอกงั้นเอาตรง
เอาแค่นี้ดีไหมหรือว่าแบบ
เมืองหลวง
เรานี้ประมาณนี้ดีไหมแล้วที่เหลือก็ให้เขาไปแบ่งเค้กกันเองอะกดพาร์ทไปเรื่อย
มันมันไม่ได้มันมันมีแต้มไม่พอเหมือนกันมันมีสิบหกแต้มเอง <chuckles> คือเราต้องยึดแล้วอะเอาเมืองหลวงกับไอ้เมืองที่ติดไอ้เติร์กไหมไอ้เนี่ยไอ้มองโกเลียกับไอ้ตะมองโกเลียตะวันตกเนี่ยสองที่อะเนี่ยเนี่ย
ๆเอาไปแล้วในที่ผมคลิกอะ
เอาไปแล้วใช่ไหม
มันได้แค่สองอันอะอันล่างเอาไม่ได้
ก็แค่นั้นก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อย ถ้ามันให้แบ่งก็ค่อยแบ่งให้อีกที ยึดแม่งไว้ให้หมด
อ๋อมันเอาได้อีก แต้มเราเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่กดไอ้นี่
เออ ใช่ ผมลืม แต่ช่างมัน เอา เอาหมดเลย <laughs> ค่อยแบ่งให้มันอีกที ได้หมดก็เอาหมด <laughs> เออ เติร์ก เติร์กแต้มก็ขึ้นเหมือนกัน อุ๊ย เหี้ย เราต้องมาแบ่งหน้าอันนี้ใหม่ โอ้โฮ จะยิ้มดิ
สองอันนะใช่ไหม กดเลยไหม
กดต่อเลย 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 เดี๋ยวผมแบ่งแนวหน้าให้เอง
มันขึ้นขึ้นแบบเดียวกับเราไหม
อะไรอะ
เนี่ยไอ้คูติสถานเนี่ย
อะไรคือ Kurdish?
ให้ อิหร่าน ให้ตุรกี
ฮะที่ไหน
ให้มันเป็น puppet เรา
อิหร่าน ตุรกีเป็น Puppet อะไรตรงไหน
อ๋อ อันนี้ผมว่าที่ผมกดอันแรกน่าจะเป็นในตรงนี้ในเลทป่ะ ขอทางหน่อยครับเนี่ย
<laughs>
เนี่ยเนี่ย ให้มันเป็น puppet ไหมหรือว่าให้ตุรกีกับอิหร่าน
อืมให้มันไปแบ่ง
ถ้าจะให้ต้องให้อิหร่านป่ะเพราะพื้นที่มันนี่
เดี๋ยวมันก็ไปตีแย่งกันเอง
ให้เป็น puppet เหรอ
อืมให้ใครสักคนหนึ่งก็
เกิดในประเทศ
อิหร่าน ไม่ก็ให้ตุรกีไปเลย แต่คิดว่าอิหร่านแหละ
นั่นไง
อ้าว แล้วก็เหลือข้างล่าง
ใช่
เหลือทำไม <chuckles>
เฮ้ยมันมีให้อิรักด้วยนะ <laughs> ก็ให้อิหร่านไปให้หมดนั่นแหละ
อิรัก ให้อิหร่าน ให้อิหร่าน อิรักแม่งไม่ได้ทำอะไรกับเราเลย
เออ อ๋อแปลว่าของไอ้นั่นยังไม่ขึ้นมองโกเลีย
หรือไม่ก็ไม่มี โดนไล่ลงน้ำหมดแน่ญี่ปุ่น <chuckles> จะไล่ให้มันลงน้ำไป วาดเส้นโคตรกวนตีน <chuckles> ดูผมวาดดิ วาดลงไปโซล ดิ่งไปเลย โคตรดิ่ง โคตรมุ่ง <chuckles>
เฮ้ยมันมันมันส่งกำลังให้เราอะเตอร์กิสถานอะเอาไหม ที่เป็นรูปโลกอะให้เราควบคุมเอาหายไปแล้ว
เฮ้ยเอาดิ ผมกดแล้ว <chuckles>
โอเค
ไม่ ๆ มันส่งมาเฉย ๆ เหมือนเราส่งไอ้กอง ไอ้กำลัง ไอ้อะไรวะ ไอ้นั้นน่ะ
ควบคุมได้เนี่ยผมเคยไอ้นี่ควบคุมอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้ที่กองทัพอะไรมันอยู่ไหน ไหน อ๋อ ไอ้นี่ มีแนวหน้าเหลืออยู่เหรอ ไม่มีนี่ มาเดิน อ๋อ เดินมาเติม อ๋อ นี่ไงมันมี อ๋อ ของเติร์กอ๋อ
ผมผมเอาเข้าแล้วผมเอาเข้าหน่วยนะที่ยังไม่เต็มอะ
มี มีว่างอยู่อีก มีว่างอยู่อีก เกิด เกิดขึ้นแล้วนะ <chuckles> เกิดขึ้นมาตั้ง แปด คน ไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวกัน ๆ ไว้ก็ได้ ไม่ต้องไปตีมันหรอก ตอนนี้ช่วยจีนตีไว้ก่อน
ตายไปสามแสนก็จริงแต่ดูญี่ปุ่นดิสามล้าน ไม่มีภาพเลย
ชแวบขอการเข้าถึงทางทหารกับจีนไปแล้ว
เดี๋ยวก็เดินเหยียบไทยเลยไหม
เราช่วยจีนตีได้
เอาให้แบนเลย
<chuckles> เออ เนาะ เรานี่ก็เดินไปถึงนู่นได้
เออมาแบบ คว่ำบาตรเราอ่ะ ไม่ยอมส่งยางให้เรา
แต่เดี๋ยวก่อนก็ได้ เดี๋ยวจัดการไอ้พวกข้างบนไอ้ตรงทานซามัวกับไอ้ตรงเนี้ย แล้วเราค่อยแบบตรงนั้นเสร็จเราก็ค่อยแบ่งสักกองสองกองลงไปข้างล่าง
เออ เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวได้เจอแบบตีนตีนโต
เพราะตรงนั้น <chuckles> ตรงนั้นพวกยูเครน พวกพม่ามันโดนเยอรมันกับ ยู ไอ้ยูเครนกับเยอรมันบุกพม่าอยู่ ไทยก็โดนแล้วด้วย ไม่มีปัญหาตรงนั้น แถบจีนก็กันตรงนั้นได้อยู่ ก็ช่วย ๆ กัน อีกอย่างคืออเมริกาแม่งก็คือแบบ <chuckles> อ๋อ นี่ไง จีนมันก็เข้ามาช่วยเราได้ถึงแนวนี้เลย เนี่ยมันขึ้นอยู่ สหมณฑลจีน แต่จีนมันมีแนวร่วมชาติจีนอยู่แล้ว อะไร ใครแม่ง ไม่ส่งยางให้กัน ใคร ใครไม่รู้ เฮ้ย อินเดียมีเส้นทางการค้าแล้ว โอเค ใส่เลย ได้ยางเพิ่ม เดี๋ยวอัฟกันเนี่ยมันน่าจะต้องโดนสักทีนะพวกเนี้ย มันดูมันส่งทหารมาอยู่ชายแดนเต็มเลย
เออ คิดว่าประเทศมันห้าวมาก
เอามาเป็น Puppet <laughs>
ไม่ก็ให้อิหร่านควบไปเลย ไม่ก็อะไรยึดแม่ง
อืม อิหร่านควบได้ ถ้าจำไม่ผิด อิหร่านมันมีให้ยึดพวกอัฟกันอยู่ แต่มันต้องยึดไอ้พวก
ผมประกาศสงครามไปแล้วนะ เดี๋ยวไอ้เนี่ยรอเวลา
หือกับใคร?
ไม่ใช่ประกาศสงครามดิ รอเคมเลย กลับไปนั่นน่ะอัฟกานิสถาน
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้ตรงนั้นน่ะ เรามาเคลียร์กับไอ้ญี่ปุ่นกับทางซามัวนี่ก่อน
เฮ้ยมันเผื่อรอไงหรือว่าไง
มันหมดอายุ สามสิบ วัน ถ้าเราอ้างไปแล้วเราไม่ตี
โอเค โอเค ยกเลิกก่อนก็ได้
อืม เมื่อไหร่รถถังผมจะออกอะ ขนาดสร้างไป เจ็ดสิบห้า โรงแม่งยังออกไม่ทัน เจ็ดสิบห้า โรงอะคุณดูใช้เหล็ก สามร้อย <chuckles> แล้วก็ใช้ทังสเตนอีก ร้อยห้าสิบ อะ <chuckles> ที่ยังไม่เปลี่ยนเป็นนี้ เพราะว่ากดไปแถบ กลางสระไปแล้วไง มันก็เลยไม่เปลี่ยนแต้ม
ยุทธศาสตร์ชาติตอนนี้แม่งคือมั่วซั่วไปหมดเลย
อืม มันไม่มีอะไรแล้ว ก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ ไม่มีอะไรอัพแบบไอ้นี่แล้ว ก็คือตอนนี้ก็อัพเรือกับอากาศอย่างเดียว
ฐานกลาง ทีสี่สี่ อัพหน่อยแล้วกัน อัพเกราะ ไม่ต้องอัพเกราะ เกราะตามเครื่องยนต์ ไปเต็มห้าเลย ดูหลัง เต็มห้าเลย เต็มห้าเต็มเลย หมดเลย เหลือแรกบ้าง ประมาณนี้แล้วกัน ต้นทุนก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย แต่ของดีแน่นอน รับประกันได้ นี่กองพลอะไรใครนะครับ ไปตี ทำไมกองพลนี้มัน อยู่ มันไม่ได้เดินนี่หว่า ลองซูมเอาดูนี่คือแบบ แม่งไม่เห็นด้วยซ้ำว่ากองมีกี่กอง
Мы под огнем. Брось!
อื้อฮือ เราเสีย สี่แสน เลยนะเนี่ย สี่แสนแปด
ไม่ไม่เท่าญี่ปุ่นหรอก
ญี่ปุ่นเสีย สองแสนสี่ เอง
มันตายไปสามล้านแล้ว
แต่ถ้า ใช่ ๆ แต่ถ้าเป็น Eastern Sea War อันนั้นน่ะมันเสีย
อ๋อใช่ใช่เออ
สามล้าน แต่ถ้ารัสเซียญี่ปุ่นอะมันเสียแค่ สองแสน แต่ถ้ารวม ๆ เราเสียน้อยกว่านะ สี่แสน สี่สาม สี่ ไม่ เป็น ห้าสาม นี่มัน แปดแสน ยังไม่ถึงล้านเลย ญี่ปุ่นแม่งเสียไป สามล้านแล้ว สยามนี่เสียล้านแล้วอะ แม่งพอ ๆ กับสงครามยูนนานของเราเลย <laughs>
<laughs>
อ๋อ นี่ไงมองโกมันแตกแล้ว แม่งเหลือญี่ปุ่น พม่า แล้วก็ฟิลิปปินส์ <chuckles> แล้วซานซามัวไม่เข้าเหรอวะ ไม่เข้า ซานซามัวไม่เข้า คือถ้าเราเก็บซานซามัวได้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ต้องเร่งสร้างจากนี้ด้านบนแล้ว ชึบ ซัปพลายไม่ถึงด้านบนแล้วมันตีไม่เข้าครับ ตอนนี้ชึบ สี่ห้ากอง อยู่ข้างใน กดเข้าไป เหลือสี่แล้ว เหลือสี่แล้ว เหลือสามแล้ว เหลือสามแล้ว โอ้ นี่ไงจีน จีนก็ส่งมาช่วยเราถึงบนเหมือนกันนะ แต่ไม่ถึงบนสุดหรอก ส่งถึงแค่โซนของญี่ปุ่น
ไอ้เครื่องบินคุณอะมันสร้างได้แล้ว
<chuckles> มัน มันไม่ทันแล้วอะสิ เรามาไกลแล้วอะ
<laughs> จบไปถึงแล้วใช่ไหม
คือเรามาไกลมากแล้ว คือมันก็เอามาได้แหละ แต่ว่าเราไม่มีไอ้ นี่
ไม่มีความจำเป็นต้องใช้แล้ว
ทหารบกมัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วอะตอนเนี้ย <chuckles> เราไม่ต้องใช้ตอนนี้ ตีเรือเข้า โอเค แตกไปแล้ว คือแนวหน้าครับเอง อุ๊ย มีไม่พอนี่หว่า เอาจริงทานซามัวนี่มีนิดเดียวเองนะคน <chuckles>
มันไม่รู้แบบไปป้องกันเทพมาขนาดไหน
มันต้องสุ่ม ต้องสุ่มนานมาก แอฟริกา กลางต้องการเยอรมันแอฟริกากลางต้องการให้ ร้อยสี่สิบห้า ของ ขีดหนึ่งเก้าหกเจ็ด ขีดของมา มาซินพิสทูเลอร์ สี่สิบอีกเป็นทุกเดือนเอา เอา ให้ก็เอา ให้อะไรก็เอา อืม เขาไม่มีแนวหน้า ขาวมี แต่แนวหน้ามันดูไม่กระเตื้องเท่าไหร่ ซัพพลายไม่ถึง <chuckles> มีกองทัพไทยมาอยู่ตรงนี้ด้วย นี่นะ <laughs> เฮ้ย มีนาวิกไทยด้วย <laughs>
โอ้ย
มีมาน้อยหนึ่ง เฮ้ย แนวเนี้ยมันมีกองทัพไทยอยู่เหมือนกัน แต่มีน้อย ที่เหลือน่าจะกันบ้านหมด
ลุยประเทศญี่ปุ่นให้เสร็จเลยวันนี้
<chuckles> คิดว่าน่าจะจบอยู่หรอก ถ้าเราไม่โดนตีแตกอะนะ
ใช่ ทำอะไรเราไม่ได้แล้วญี่ปุ่นเนี่ยดูดิ เราตีคืบอ่ะเออมันแบบประกาศสงครามกับหลายประเทศเกินด้วยแหละผมว่านะ
มันดันไม่ขึ้นแถมโดนดัน <chuckles> ห้าวเกิน
ทำศึกหลายด้านใช่
ไปสั่งขวดมันมา
เห็นว่ารถรถถังเราต้องวิจัยใหม่หมดเลยอ่ะ
ใช่เหรอ?
เนี่ยมาดูดิตรงวิจัยอ่ะมันเปลี่ยนรถถังด้วยอะ
ใช่อ้าวว้าว
คือมันมีเกาะกับเครื่องยนต์มาให้ ดี แอล ซี อ่ะ โอ้ย
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ว่าเรามาแต่งตรงไหนวะ
เออนี่แหละข้อดีของการใช้ดี
ไม่เป็นไร ของเดิม
แอล ซี
แต่ของเดิมมันยังอยู่ไง ที่เราสร้างเอาไว้อะ
ใช่แต่ว่ามันต้องวิจัยใหม่
เฉิงกางสาม ไม่เป็นไร ก็วิจัยไป จะได้ <chuckles> มีอะไรเพิ่มขึ้นมาหน่อย
<laughs>
<chuckles> อยากวิจัยรถถังให้เจ๋งแจ๋วอยู่
เปลี่ยนโมเดลได้นะโมเดลรถถังอ่ะ เอา ดี แอลซีมาหมดเลยอะ
<chuckles> เล่นรัสเซียเป็น Tiger นะ <chuckles>
ที่เกมมันมีอะ
รัสเซียใช้ Tiger นะ <chuckles>
นี่ก่อตั้งแล้ว เค จี บี แต่เป็นของจักรวรรดิรัสเซียนะไม่ใช่โซเวียต
อุ๊ย Royal Tank Russian อันนี้ สร้างไว้เหรอ ใช่แหละมั้ง
เอาเราจะเอาไอ้นี่เหรอแบบว่าสอดแนมต่างประเทศล้วงข้อมูลมันมีส่งคนไปล้วงข้อมูลด้วยนะเวลาเราลบอยู่อะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเนี่ยเราลบกับญี่ปุ่นอะเราไปล้วงข้อมูลมันมาได้ด้วยส่งคนไปเลยว่าตอนนี้เรายังไม่มีเอเจนต์ด้วยยังไม่มีสายลับเลย
ก็น่าสนใจนะ <chuckles>
<laughs> มีแต่องค์กร
มีอันไหนน่าสนใจเนาะ
ของคุณแดนมันแปลไทยไหมอะที่คุณแดนใช้มอดแปลไทยอะผมไม่ได้ใช้อะ
แปล ๆ
ก็ลองลองอ่านดู
แปลทั้งหมด อือฮึ ป้องกัน ต่อต้านหน่วยสืบราชการลับ หนึ่งจุดห้า อันที่สองต่อต้านหัวรุนแรง
เพราะแม่งใช้โรงงานเอกชนหมดเลยอะ
ต้องสร้างเพิ่มแต่ไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวไว้ก่อน ทีละอย่างตอนนี้โรงงานเรามี ไม่น้อยก็ไม่มาก ไม่ถูกเหมือนกัน <chuckles> อืมเราควรจะอัพเลยไหมหรือว่า รอก่อนได้ อยากจบสงครามกับญี่ปุ่นแล้วค่อยไปทำตรงนั้น
ได้ได้ได้ เพราะของเรามันไม่ค่อยลุกฮือเนี่ย ใช่ไหมยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ใช่
เนี่ยมันจบแล้วจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ย
เฮ้ยหน้าเฮ้ยนั่นมันไอพี่น้อง
เฮ้ยหน้าซ้ำแฝด คนละชื่อ
มีสัญชาติรัสเซียทาน
โอ้ยทำไมต้องเป็นทันกับซามัวด้วยวะแม่งมีแต่ลูกครึ่งเหรอ
ทันซามัวมันเคยเป็นของ
เออไม่ได้ไปเคยเป็นของรัสเซียหรอ
ไอ้ อยู่แล้วไง มันก็เลยกลายเป็นมีสองสัญชาติไปเลย
เอาคนไหนดีแว่นหน่อยไหมแว่นนะ
ดีให้หน่อยเถอะ
ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้
อืมเท่าเดิม ผมก็มาดูตีญี่ปุ่นอยู่ <chuckles>
เออใช่เอเจนต์สายลับ ที่เราต้องเลือก
อ๋อ
เอาคนไหนดี
อืมพี่แว่นก็ดี
โอเค
พี่แว่น อายุเยอะไม่มีใครสงสัย มั้ง
<laughs>
<chuckles> อุ้ยยางขาดอินเดีย อินเดียอินเดียเอาดีๆหน่อยอินเดียเอออินเดียได้ละ พื้นที่ก็อยู่ติดติดกันนะ ไอเจรจาใบสิทธิบัตรนี่คืออะไรอะสามารถกด ใส่จีนได้ด้วย ขอสิทธิ์ในการเทียบท่าเฮ้ย ทำสงครามร่วมกันนะมันไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอยู่แล้ว
<laughs>
นี่อะไรอ่ะแคนาดาต้องการให้ ทาง ซ้าย
แบบว่าในพลแม่ง level up รัวๆเลยเหรียญเกียรติยศเนี่ย up ได้แล้ว
ครับ
Смирно!